ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติสุนนะห์ไว้อย่างมากมายและก็หนึ่งในสุนนะห์ที่อยากจะนำมาสอนในวันนี้คือสุนนะห์ก่อนที่จะนอนนะครับ ท่านนบีมักจะชอบอ่านกุรอานทั้งยามเช้าและก็ยามเย็นและก็ก่อนนอนนะครับหะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านญาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลายะนามฮัตตายะกเราะอัลิฟลามีม นะครับแล้วก็ตะบารักัลลซี ท่านญาบิรได้เล่าว่าแท้จริงแล้วท่านนบีนั้นจะยังไม่นอนนะครับจนกว่าท่านนบีนั้นจะอ่านซูเราะห์ซัจดะห์อัลิฟลามีมกับซูเราะห์อัลมุลตะบารักัลลซีนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในซูเราะห์นะครับที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมักจะอ่านก่อนที่ท่านนบีจะนอน นะครับนี่ก็เป็น สุนนะห์ของท่านนบีก่อนนอนนะครับซูเราะห์อัลกุรอานทุกๆซูเราะห์นั้นย่อมมีความประเสริฐนะครับแต่ว่าบางซูเราะห์ นะครับบางโองการก็จะมีความประเสริฐแตกต่างกันออกไปนะครับท่านนบีก็จะเลือกอ่านไม่ว่าจะเป็นอายะกุรซีสามกุล นะครับ ซูเราะห์ตะบารักนะครับอัลมุลนี่ก็เป็นหนึ่งในซูเราะห์ที่ ส่งเสริมให้เราทุกคนนั้นได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนนอนเพื่อเป็นความบารอกัตความสิริมงคลและเป็นความดีและก็อย่างหนึ่งคือการได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย